ต้อยไข่มดแดงก็ยังได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
จักบ่ได้ไปต่อยคิดอยากอยู่บ่ได้ไปต่อย
บ่ อืม
จักมีหังมันหรือบ่บ่ได้ไปเลาะจักเทื่อปีนี้
บ่ เอาแม่มดแดงมาให้สานี่นะ
อันนี้นั่นคุเอาน้ำหังมาเลยมาแต่นาพุ่นแหละ
เอาในห้างมดแดงเลย
แม่น
พื้นมันนี่นะ
นี่เอามาสิบผืนเหลือเจ็ด
โอ้ขายไปน้ำแล้วแมันบ่
เหลือแปดผืน
เหลือแปดพื้นได้ขายไปสองพื้น
แม่น
เครื่องมาหน่อยแท้
มันนักรถมันน่ะไปซื้อลูกแก้วมันมีบ่อนใส่ก็เลยเอามาหน่อย
อ๋อ ไปซื้อลูกแก้วมาใส่เฮือนเนี่ยก็เลยเอาสินมาขายน้ำ ก็กินอีกแล้ว
สองคนสามคนนี่ก็ เฒ่าแม่แล้วก็บ่ได้กินนำได้เฒ่า
มาเปิดภาพก็กำลังเห็นน้องเพิ่นกำลังซอยสังเด้บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ซอยหัวจังไค
ซอยหัวจิงไข่
อืม
เสร็จยังกินบาดนี้
ตำเมี่ยง
ตำเมี่ยง
แม่น
เมี่ยงยังมาเมี่ยงมันตัวแห่บ่
แม่นเมี่ยงหมากกะแตดหมากถั่วแระ
เออ ป้ามันนี่ก็ลมแห้งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมกว่าแต่เก่าเนาะล่ะ
แม่นลมมื้อนี้
อืมเมื่อวานนี่
มื้อวานนี่ว่าไคแน่แล้วมื้อวานว่ามามื้อนี้บัดลมอีก
เมื่อวานนี่บ่ได้ลมปานใดบ่
อืมมื้อวานนี่ว่าพอดีเด้อมื้อวาน
อืมมื้อนี้ลมหนาวมาอีกแล้วเนาะ
แม่น
ป้าพี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะสิตำแบบตำกินเมี่ยงได้กินกับข้าวเลยบ่
แล้วแต่แล้วแต่อยากข้าวนำก็กินนำเลย
อ๋อ กินเนี่ยว่าสำมื้อนี้นะ
ยังยังบ่ทันกินนะ
ยังทันกินอยู่
อืมกินแต่ปั้นข้าวจี่แต่เช้าพู้นได้มื้อนี้นะ
อ่าเอาแล้วสะเนาะซอยไข่ก็สิตำเอากับข้าวมาจ้ำนำได้ใส่เนาะ
อืม อืม อืมถ้าว่าแซ่บก็มันสิแม่นหิวข้าวนั่นแหละมันจั่งแซ่บ
บ่
อืม
เบิ่งค่ะ ป้าผู้สาวซอยหัวสิไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่น ตอนบักใหญ่สิตำแดกอยู่บ่บัดนี้
จักแหล้ว
ฮะ
คือสิแดกอยู่เนาะเป็นคนตัวใหญ่
<laughs> บางคนคือตัวใหญ่อยู่ติ
อืม
ว่าติสิบ่มีแฮงตำหัวสิไข่บ่
อืม
มาซะพี่น้องไปเบิ่งเอามาเอ้ยสิถือซอยมาเออ ไปเบิ่งน้องเพิ่นตำมันหัวสิไข่ก่อน
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
แม่น
บ่แซ่บก็ว่าว่าแซ่บมาได้เนาะเพิ่นบ่ได้มากินนำ สามคนว่ะ ย่องหาบ่ เชื่อหน้าถ้าหาว่าอยากบ่ ว่าว่าบ่แซ่บบ่
อืมเสียงตำส่งสิแดกอยู่บ่ ฮะ
จักแหละ โอ้บ่แดกก็คุยเลยมันจะแม่งยับ
แซ่บอยู่บ่นี่กะ แซ่บบ่เออแซ่บสดใสสดใสว่ะ ทางอ้าย อ้ายเด้อเนาะ อ้ายบ่
น้อง
น้องบ่เออเออหั่นเด้สาวไลก็จนว่าลืมชื่อลืมเสียงลูกหลาน
แม่น ยางนั่นเลยเด้
ใส่พริกจะมากเลย
บ่หลายปานใดดอกบ่บ่บ่กินเผ็ดปานใด
บ่กินเผ็ดบ่
แม่น
คนเฮือนเจ้าบ่ได้กินเผ็ดบ่นะ
แม่น
อืม
ใครดอกช่วงหน้าหนาวเนาะ มาตำแบบ
อืม พิงแดดบ่นี่แหละบ่มีเรือนครัวเนาะ
พิงแดด
เฮือนครัวยังบ่แล้วติ
อืม เรือนครัวยังบ่ได้เฮ็ดบ่มีเรือนครัวก็เฮ็ดกินอยู่กลางเดินซี้แหละ
พวกสร้างมาได้แต่พวกสร้างมันมาเฮ็ดบ่มื้อนี้
ลมแรงอีหลี บ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้
อืมเป็นหยังเพิ่นยากเวียกบ่
อืมยากบ่คนตายเลยบ่ได้เฮ็ด
อ๋อมื้อนี้มีงานศพบ่
แม่น
อืม ได้แล้วบ่
อู้ยังยังยัง
ฮะเบิ่งหา
ยังยัง
เออโตยังเป็นตอใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยโห
ได้กินง่ายอยู่บ่ ใจเย็น
ใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆคือผู้เฮ็ด
คนคนเฮ็ดก็ใจเย็นเนาะ
ตำนั่นโลดเด้อบ่ต้องเกรงใจเด้อ
ใส่ใส่ครบเบิดบ่ล่ะ
ยังยังบ่ครบตำให้มันแดกก่อน
ยังครบ ถ้ามันแดดก่อนถึงใส่เบิด
เอ้ามีหมดอีก
แม่นเพื่อสมหมูแดงเด้
หมดแดง
ตำกันคือสิบ่ได้กินง่ายเด้
เคยเคยเฮ็ดอยู่บ่นาง
ก็เคยเฮ็ดอยู่
บ่
อืม
แต่ละเทื่อนี่
หากก็บ่แซ่บปานใด
แต่ละเทื่อไผจะเป็นคนเฮ็ดเอ้า
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำเรือนบ่
แม่น
ส่วนหลายก็มีแต่แม่เฮ็ด
เอาแบบปรับเปลี่ยนกันบ่
แม่นถ้าไผบ่อยู่ก็ถ้าก็เรือนก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดดอก
อ๋อ บ่
อืมถ้าฟ้าวๆหิวๆเนี่ยก็มีแต่ถ้าแม่เฮ็ดถ้าบ่ฟ้าวบ่หยังอะเออเพิ่นจะปะให้เฮ็ด
เพราะว่าน้องอัน
ว่าเพื่อสิได้กิน
ว่าเจ้าเป็นคนแบบใจเย็นเนาะแบบใจเย็นแล้วก็แบบ
แม่น
ว่าง่ายๆก็แบบเบื่อยๆช้าๆนะพี่น้องเอ้ย
ช้า แม่นเฮ็ดช้าบ่ทันกิน
<laughs>
บัดน้องสาวเด้ซะ
เออ
น้องสาวก็ช้าอยู่ อืม ช้าไคกว่าเอื้อยอยู่ไคกว่าเอื้อยอยู่
ใครก็เจ้าบ่
แม่น
อืม
ดีแด้เป็นคนใจเย็น
อ่าคบกันใหญ่กว่าคนอีกได้คบกะ
ตกง่ายตำยังบ่แหลกจักเทื่อ
นึ่งข้าวก็นึ่งอยู่นอกพี่บ่นะ
แม่น นึ่งอยู่ดอก
อืมใช้พื้นบ่
แม่นใช้ฟืนเอา
โอ้ บ่ได้เฮ็ดทานติ
สอบเท่าไรซะถ้าว่าเราซื้ออยู่ในบ้าน
จักบ่ได้ถามเขาเจ้า
แพงแหน่เนาะ
แม่น
คือว่าแหละ
อืม
ของแพง
ใช้พื้นไผจะเป็นคนหาพื้นน่ะ
เฒ่าแม่บางทีก็เฒ่าแม่ได้ไปหาเพิ่นว่า
บ่อืม
หาดึงน้ำหัวน้ำแค่นำหมู่นี้แหละ
หาหัวน้ำแค่นะมื้อนี้
อือแล้วก็เอามาแต่นาแหน่
ตายคักบัดนี้เนาะหัวคนแถวนี้น่ะ
เขาเจ้านอน
จะได้มากมา
หัวเจ้าของ
นาบ่
แต่หัวเจ้าของแหละ
แล้วว่าหัวหัวอ้อมเพื่อนแถวนี้จังหน่อยสิบ่มีหัวได้จังหน่อยนี่เป็นพื้น
แม่นได้เริ่มเทไปได้เด้
<laughs> เป็นพื้นหนึ่งเข่าก็เลย
บ่แต่นอนนาบ่เนาะสาวมาลี
แม่น
อื
กลับมานอนบ้านบัดอ้าว
ใช้บีบให้อยู่ฮะได้แล้ว โอ้ยได้แล้วหันกาเบิ่งดู
เอ้าตำอย่างเดียวเลยนะเนาะ
<laughs> เบิ่งจะรอดไหมวันนี้ จะรอดไหมวันนี้
ลุ้นบ่
ลุ้นกันว่าน้องมาดีตำหัวจิไข่ตำส้ม เอา
ได้บ่เนาะ
แมนจะเป็นอันแม่สีเดือนได้อยู่บ่บานนี่พี่น้องเอ้ย
กินได้อยู่บ่
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เออ หมักนาวปาดใส่น้ำ ลองพี่น้องเอ้ย
มันผสมบ่ล่ะ หลายเด้อ
บ่ นี่นี่ นี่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 มะนาว นี่เออ เพราะว่าอันเฮากินอ่าสมมันต้องเอาสมไว้ก่อนเดี๋ยวมันฝาดได้แม่นบ่ล่ะ มันฝาดได้หมักกับตัวเฮเนาะ
อืมค่ะ
มันนี่คือแต่งตัวงามแท้บัดนี้สิพาไปทางใดบัดนี้นะ
โอ้ยอากาศมันเย็นแน่ตอนแรกว่าสิลงเฮ็ดเวียกอยู่วัด
อืมเอาเฮ็ดหยังอยู่วัดมีเวียกหยังนะ
เพิ่นว่าเฮ็ดหัวกำแพงเพิ่นประกาศเอาเป็นหน่ว้ย
โอ แบบส่วนรวมบ่
แม่น
อืม
เพิ่นประกาศลงเป็นหน่วยแต่ว่าลงไปแล้วก็บ่เห็นไผแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อ บ่ อืมอย่าว่าแต่งตัวงามสิออกไปข้างนอกสิดอก
บ่
อืมใช่สิว่าสิไปขายสินบ่ได้ไปซ้ำบ่
ว่าสิไปก็บ่ได้ไปน่ะ
เกี่ยวคิด
เป็นที่ใด
จักอันเป็นแนวใดวะมาจักว่าสิไปทางใดว่าสิออกนาบ่หรือสิออกข้างนอกว่าบัดมันน้อย
เออเป็นคาราคาซังมื้อนี้นะ
อืม
<laughs> เป็นคาราคาซังแล้วบ่ได้ไปทางไหนซ้ำ
แม่น
อืม เขาเขาว่าไปหน้าน่ะสิไปยังไปหน้าน่ะไปเฮ็ดหยังอะนะ
เพลน่ะซื่อๆ ว่าสิออกไป
ไป
เบิ่งงัวแหน่ไปเจาะเบิ่งงัวแหน่บ่ได้ออกไปหลายมื้อแล้ว
เอา ตอนไข่มดแดงก็ยังได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
จักบ่ได้ไปต่อยคิดอยากอยู่บ่ได้ไปต่อย
บ่ อืม
จักมีหังมันหรือบ่บ่ได้ไปเลาะจักเทื่อปีนี้
บ่ เอาแม่มดแดงมาให้ใช้สานี่นะ
อันนี้นั่นคุเอานำหังมันเลยมาแต่นาพู้นแหละ
เอาในห้างหมูแดงเลย
แม่น สั่นถุงยางมา
อื ม เอาตนเป็นได้ได้พี่น้องเอ้ยน้องมารี
ถุงยางไปสวมเข้าหังมันเลย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยได้อยู่พี่น้องได้อยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่ว่าซั่น
หอมกุ้มๆบ่
ว้ายคุณอะ
โอ้ยยังบ่ทันชิมมึงรสชาติ <laughs> เอาพาๆจักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อน
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เป็น
เพื่อสิได้กินเนาะขนาดตำหัวจังไคสิได้นี่เพื่อสิได้กินเนาะ
แม่บ้านแม่เดือนได้พี่น้องเอ้ย
กินอะ
ได้หรือบ่ฮะ
แล้วแล้วสามารถกินซ้ำนี่ได้
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยบ่
อืม
จางเค็ม
ยัง
จางบ่
อืม
เออ เออแม่ว่าเฮ็ดจืดแท้ว่ะ
จืดก็ย่าแล้ว บ่ได้กิน
ถูกปากบ่
เออ
เค็มเนาะ
เพราะว่าเราก็อันสิกินเรากินจางได้น้องมาดีเพิ่นว่าซั่น
เอ้า ขนาดไปเฮือนนั่นเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนั่นเขายังว่าว่า ซีมมาคำจางคำจางแล้วพอดีแล้ว
อืม บ่
จางแล้วพ่อว่ะ
อ๋อบ่แล้วก็เอาจางไว้ก่อนเนาะ ทำเข้มเนี่ยมันแก้บ่ได้ได้เนาะมาดีเนาะ
แม่นก็บ่ค่อยกินเค็มได้กินเค็มเลยเป็นแบบกินบ่แล้ว
เอาเกลือไว้ทั้งข้างเลยเด้อซะเด้อ
อืม
มันยังอย่างอยู่นั่นอยู่มัน
อืม จับคกยูน จับจานรอรับทางดุมรถเป็นหยังสาวาดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะชุดมือเดี๋ยวสิบ่ได้กิน
<laughs> สิบ่ได้กินแน่เนาะ
อุตส่าห์อุตส่าห์ลงทุนเฮ็ดบ่
แม่น
อุตส่าห์ลงทุนเฮ็ดเสียเฮียบ่ได้แล้วเนาะว่าดีเนาะ
อืม
เออยากได้สิได้กินสีมือน้องมาดีพี่น้องเอ้ยมาแต่ละเทื่อ
ลองซีมเบิ่งก่อนเนาะ
อ่ามื้อนี้เพิ่นใจดีได้มื้อนี้นะมื้อนี้เพิ่นใจดีเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้ชิมได้มื้อนี้
ลองซีมเบิ่งก่อนว่าผ่านบ่ สาวโสดเฮามื้อนี้
บ่ผ่านบ่ผ่านก็ต้องผ่านนะได้มัน
บ่
ถ้ามาเทื่อหน้าถ้าอยากเนาะว่าว่าบ่แซ่บห้วยได้กินเทื่อเดียวเท่านั้นนะเราตำสู่กินค่ะ
แม่น
อ่ะจับอยู่จับอยู่ จับอยู่ถ่ายรูปก่อนบาทหนึง เพิ่นคนงาม เอาเกลือใส่ข้างบ่บาดนี้
ถ่ายรูป
อืม
ผู้กินเค็มบ่
แม่น
ผู้กินเค็มเด้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ยิ้มยิ้ม นี่โอเค ได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นตำหัวสิงไข่ใช้สมางนั่นเฮานะ ป้า
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยล้างเรียบร้อย เพื่อนเรากับบัดกอได้หรอคักเลยเนาะ
คักปันยังบัด
บัดกอได้เห็นเติงอยู่เนาะดีเนาะ อืมหากแต่สร้างเพิ่นบ่มามื้อนี้พี่น้องเพิ่นยากกับงานปลงศพว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ลมแห้งแห้ง
<laughs> ลมลมพัดพี่น้องเอ้ยพุ่นอะจักอีหยังเป็นอีหยังพู้ นุ่งตุ้งตุ้ย
แซ่บอยู่แล้วเจ้าของตำเนาะสาวดีเนาะ
โอ้
มานั่งมานั่งเขามานั่งนำกันกว่า เนาะอันนี้เดี๋ยวมานั่งแต่นั่นผู้เดียว
<laughs>
เป็นได้รสชาติ
พอดี
สุดยอด
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วตัวเองเฮ็ดเนาะ
อืม
แม่น
ย่องเอาเองบ่มีข่าวครับ
อืม
อืมโอ้พี่น้องเอ้ย
เอาจกข่าวใช่สามดี
อ่ามีติบข้าวน้ำอีกอันนี้
<laughs> ติบข่าวใหญ่ เต็มอยู่บ่ ฮะ
บ่เต็มนะกินไปนำเลย
บ่เต็ม อืม
แต่เช้าพุ่นติ
อืม
ให้เฒ่าแม่บ่กินบ่เฒ่าแม่ ฮะ
เข้ามาหาแม่
เฒ่าแม่บ่กินบ่
บ่ถ้าแม่เรากินบ่ได้เจ็บกระเพาะแล้ว
อืม
เด้แล้วก็ว่าอิ่มอยู่ดอกกันเนาะข้าวเราบักหลายนึง
เบ้าหยองเล่านี่แหล้ว
เนาะอาซะซิมซิมพี่น้องเอ้ย
อืม
มันหักมา
ชอบจีแซ่บอยู่แล้ว
อืมมาแม่มานั่งเข้ามานั่งกินนำกัน
มันแบบเป็นหมัก แบบว่าอันนั้นเนาะดีเนาะ ดีแก่กระเทินเนาะ
แม่น
ยังเต็มตุนอยู่ สุดยอด คุณ
อืม
จะข้ามได้สามมาดิ
สองคำละ
สองแล้ว
แซ่บแซ่บ
อ่าเดี๋ยวให้ทางสามมาดีเพิ่น
อ่ะ เป็นที่ไหนบ้านนี่
อิ่มบาดนี่
อิ่ม
อืม
ยังบ่เบิด
แซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่กินกะ
อืมบ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วตัวเฮ็ดเนาะ
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแหล้ว
<laughs> เฮ้ยพี่น้อยสาวดีเพิ่น อ่าตามเพิ่นสิไข่ว่าซั่น รสชาติก็อยากจางๆหน่อยหนึงซะสาวไลว่าซั่นหากแต่ว่าน้องเพิ่นว่าพอดีบ่
แม่นถ้าจางก็พอดี
คือจะคนในเฮือนนี่มีแต่เจ้าผู้เดียวที่กินจางบ่
แม่น จนเขาบ่ให้เฮ็ดกินจั่งซั้นใด <laughs> แม่น
อืม บ่จนว่าพ่อแม่เอ้ยน้องบ่เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดกิน
แม่น
คำเจ้าเฮ็ดน่ะเป็นได้เพิ่นกินนำบ่ได้บ่
ต้องได้เติมเกลือ
ต้องได้เติมเกลือ
แม่น
<laughs> ว่าเจ้านี่พอดีเนาะ
แม่นกับจางคือพอดี
อื มอืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยอ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าน้องมาดีเพิ่นกินจางเนาะถ้าผู้ใดสิคบหากับน้องมาดีก็ต้องกินแบบเดียวกันว่าซั่น
แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ว่าเฮ็ดเองเนาะ <laughs>
ให้ให้เฮ็ดเองบ่
แม่น
เอ่อคำว่าคนอื่นเฮ็ดนี่เค็มเจ้ากินได้บ่
กินบ่ได้ข้อยก็บ่กิน
<laughs>
กินบ่ได้ข้อยก็บ่กิน ถ้าเฮ็ดให้ข้อยก็ต้องเฮ็ดจางแหล้วเนาะ
เออหากก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บอยู่ว่าซั่นอืมมาถ่ายชีวิตอ่าน้องมาดีว่าซั่นบ่ได้มาหลายมื้อเติบเนาะก็เดี๋ยวว่าเพิ่นสิบ่อยู่เฮือนมื้อนี้ก็ได้เพิ่นก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ยใช้สินว่าสิไปขายนะให้เบิ่งหน่อยว่าเป็นแนวใดน่ะ
เด้ สิ้นกันน่ะ
บ่เอออันนี้บ่เอามาจากคืนมื้อนี้น่ะ
นี่เอามาสิบผืนเหลือเจ็ด
โอ้ขายไปนำแล้วแม่นบ่
เหลือแปดผืน
เหลือแปดพื้นได้ขายไปสองพื้น
แม่น
คือเอามาหน่อยแท้
มันหนักรถมื้อน่ะไปซื้อลูกแก้ว บ่มีบ่อนใส่ก็เลยเอามาน้อย
อ๋อ ไปซื้อลูกแก้วมาใส่เฮือนเนี่ยก็เลยเอาสินมาขายนำอ๋อขายพื้นเท่าไรนางนี่
ผืนหนึ่งแสนซาว
แสนซาวตกอยู่สองร้อยกว่าบาทเนาะได้บ่เฮ้ยประมาณสองร้อยเนาะ
ประมาณสองร้อย
สองร้อยอืมแม่นแสนซาวสองร้อยก็บ่แพงได้พี่น้องเลยธรรมดาเนาะพอได้ใส่อยู่พอนุ่งอยู่มีแต่ผืนกระคักงามๆจับพื้นด้วยล่ะจับพื้นดู
มีบ่
เออสีแดงกับเข้ากับเจ้าเอ้ยสีแดงมันก็งามเลยนี่โอ้เอาพื้นเพิ่นมักเลยได้อหั่นเนาะ
เอ๊ะ ผืนนี้เด้
อ๋อพื้นนั่นจะมักแห้งบ่
เอ๊ะ ว่าสิ ว่าสิเอาเองนะผืนนี้ คันบ่มีคนเอาก็เอาเองนะผืนนี้ว่ะ
ว่าสิ ว่าสิเอาเองบ่นะ
บ่ แม่น บ่ไปส่งนะผืน
อ๋อโอ้คำเฮาขายบ่เบิดเอาไปส่งเพิ่นบ่
แม่น
อืมอันนี้น่ะคำว่าจะเอาเจ้าต้องได้ซื้อบ่นี่น่ะ
แม่น
เออเอาต้องได้ซื้อนำเพิ่นอีกอันนี้เพิ่นมาขายให้อ่ามาขายแบบอ่าเปอร์เซ็นต์เนาะเอาเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
อืมอืมใช่เนาะโอ้งามอยู่แล้วน้องบ่ดีบัดพื้ขึ้นก็คักอยู่แล้วน่ะเนาะ
งามอยู่ จักได้มักบ่คือกันเนาะ <laughs>
<laughs>
แต่อันนี้ว่าผืนนี้แหละ มันก็งามอยู่แต่ละผืนหั้น
บ่
แต่ว่ามักผืนนี้หั้นนะ
มันก็งามคนละแบบเนาะ
แม่น
อ่าแบบเดียวกับคนนะพี่น้องเอ้ย
ผืนนี้ก็งาม
แต่ละคนก็
ผืนนี้ก็งามอยู่ ผืนนี้ก็งามแดงผืนนี้ก็
อ่างามคนละแบบ อืมแบบเดียวกับน้องตี้กับน้องมาดีนะน้องมาดีงามแบบหนึงน้องตี้งามแบบหนึงพี่น้องเอ้ยเป็นลูกแม่เดียวค่ะงามคนละแบบเด้อันนี้คือกันนะฉินนี่คือกันเนาะงามคนละแบบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
งามกว่าผืนนี้
อืมงามกว่าพื้น
ก็ลายเดียวกัน
อืมแต่ก็เอามาหลายกว่านี้แม่นบ่
แม่น
อืมมื้อนี้เอามาน้อยมื้อนี้
แม่น เอามาน้อยก็ยังบ่ได้ไปเลาะ
โอ้ยังบ่ได้ไปเลาะอยู่
ว่าสิไปเลาะว่ามันพอดีกะเทินนะ ก็เลยบ่ได้ไป
มันบ่หลายติ
แม่น
มันบ่มีหลายตัวเลือกเนาะอื ม อาสาพี่น้องมื้อนี้ก็มาโอ้มาล้มมาดินน้ำน้องมาดีเพิ่นก็พากันซุ่มแซวกินสมว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกที่ได้ซีมอ่าฝีมือน้องมาดีตำหัวสิงไข่ ก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องจนเบิด มาก็แตบลายบ่ลายจนเบิดเนาะดีเนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดยคือสิบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้แม่นบ่
แม่น มันค่ำแล้วเดะ
มันค่ำเลยเนาะ เป็นมื้อใหม่พอแล้วมื้อใหม่ยังสิได้ไปอยู่บ่นี่
จักแหละ มื้อใหม่ก็คันบ่มีเวียกไปก็ว่าสิไปอยู่
อ๋อ โดยโดย หากแต่ว่าชิ้นมันบ่หลายแล้วเนาะ
แม่น
สิเอามาเพิ่มอยู่บ่
ก็ถ้าว่างว่างก็สิไปเอาอยู่ หั้นจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไป
อืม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 
ว่ามันน้อยมันนี่มันก็บ่พอสิได้ไปเลาะหั้นนะ
โดย บ่อืม อาสาพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าสิประมาณนี้เนาะเฮาก็สิได้จบคลิปว่าซะพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็สิได้ พักผ่อนเนาะกินส้มกินแซวอิ่มแล้วก็สิได้พักผ่อนได้บัดนี้ คำว่าสิซอยสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกก็สร้างบ่ได้มาเนาะ
แม่น ช่างเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้
<laughs> โดยไปส่งส่งสการบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปส่ง มื้ออื่นไปส่งสการ
มื้ออื่นบ่โอ้คือว่าไป ร่วมงานเนาะ
แม่น
ร่วมงานแบบเศร้าสลดใจหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปนั่งเป็นหมู่เป็นคู่แม่นบ่
แม่น ไปอยู่กันให้มันหลายคน
อืม โดยโดยป้าสะเอื้อยสิได้ปิดคลิปเนาะซะเนาะโดยสำบายดีเด้อน้องเด้
โดย สบายด
อโดย
ี
โดยป้าโอเคบัดนี้เพื่อนพี่น้องเฮาก็สิได้ปิดคลิปเนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าเด้อบัดนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยก็ขอบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะอ่ะจังใดถ้าผู้ใดสนใจน้องมารีก็ลองโอ้ลองลมก็ทักทายเข้ามาได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ สามารถโอ้ลมคุยได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ